สามปีค่ะ สามปีไม่เคยได้มานอนบ้าน ให้แต่คนอื่นมาทำความสะอาดให้จ้างเขา ให้เขามาทำความสะอาดให้ มาทีไรก็ไม่ได้นอนค่ะ สภาพดูไม่ได้เลย ก๊อกน้ำอะไรอะไรก็เสียหมดพังหมดค่ะ สภาพ ตู้เตอร์เสื้อผ้าก็มีแต่ขี้ฝุ่นเนี่ย ผ้าห่ม เปื่อยหมดหรือเปล่าไม่รู้สามปีแล้วค่ะไม่เคยได้เข้ามาดู มาบ้านที่ไรก็ไม่ได้มาดูค่ะ ก็อยู่แต่บ้านพี่สาว เสื้อผ้า เสื้อผ้านี้ก็ไม่ได้ใช้เอามากะว่ากลับบ้านแล้วจะได้ไม่ต้องขนเสื้อผ้ามา มาถึงมันก็ ส่วนมากจะเป็นเสื้อแขนยาวเสื้อหนาวเอามาไว้ที่บ้านเนี่ย ห้องน้ำพังหมดค่ะ ก๊อกน้ำก๊อกน้ำอะไรเสียหมดพังหมด เวลาลูกหลานมาเขาก็มานอนพัก เสียหมดเลย กระจกก็พัง ก๊อกน้ำก็พังเครื่องทำน้ำอุ่นก็ ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้อาบ ดีที่ประตูไม่พัง สีเขียวหมดค่ะ เพราะว่า มันแดดจัดมันร้อนจัดก็เลยต้องใส่ม่านสีเขียวหมดอันนี้เป็นม่านชัดชัก ชักขึ้นชักลงค่ะ เป็นม่านชักขึ้นชักลงอันนี้โต๊ะเครื่องแป้ง มาบ้านสองปีไม่เคยขึ้นมาดูเลย ให้เขาทำความสะอาดให้แล้วก็จบ คิด เหนื่อยมาถึงก็เหนื่อยค่ะทำไม่ไหว เหนื่อยแล้วก็มาถึงบ้านก็ ทำความสะอาดไม่ได้ ก็ประมาณนี้อะค่ะอันนี้คือห้องนอนห้องเล็กๆ เวลากลับบ้านก็จะได้มานอนพักแอร์นี่ก็ไม่ได้เปิดเป็นปีเลยไม่รู้เสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ก็คือเตียงนอน เตียงนอนที่นอนปูไว้เขาเอาไปซักแล้วเขาก็ไม่เอามาปูให้เอาผ้าคลุมไว้อย่างเดียว เข้ามาเลยเข้ามาเลย ขึ้นมาเลย อันนี้ก็ทีวี